รักแท้ของคนวันพุธนะจะเป็นพุธกลางวันกลางคืนก็แล้วแต่นะฟังนะคนวันพุธเนี่ยนะ โดยธรรมชาติของเขาแล้วเนี่ย เขามีความเป็นตัวของตัวเองสูงแบบ เงียบๆเวลามีคู่รักเนี่ยนะ ให้เราพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์ ตามความถนัดของเราวันพุธชอบวิเคราะห์ใช่ไหมวิเคราะห์ทั้งตัวเรา ว่าตัวเราเป็นอย่างไรวิเคราะห์ทั้งคนที่เป็นคู่รักว่าคู่รักเขาเป็นอย่างไรเพราะระยะเวลาที่คบเป็นคู่รักเนี่ยมันเป็นการพิสูจน์ นะแล้วก็เตรียมตัวเพื่อก้าวข้ามไปสู่ความเป็นคู่แท้ที่จะอยู่กันจนแก่จนเฒ่าทีนี้วันพุธเนี่ยเรียนรู้ตัวเองก่อนได้ไหม เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบคิดชอบวางแผนอาจารย์ไม่เคยเจอคนพุธคนไหนนะที่ทำอะไรเหมือนกับเรื่อยเปื่อยนะคนวันพุธจะมีแบบแผน จะคิดไว้ล่วงหน้า คิดเป็นขั้นเป็นตอนจะพูดอะไรยังไงกับใครที่ไหนอย่างไร วันพุธเนี่ยจะมีการ ทำอะไรที่เป็นระบบระเบียบ ถึงแม้ว่าบางทีนะ บ้านจะรกนะแต่ในสมองจัดระเบียบเรียบร้อยเออบางทีดูแค่ภายนอกไม่ได้ แล้วก็บางทีวันพุธไม่ค่อยชอบคุยกับคนแปลกหน้าคนไม่สนิทแต่ถ้าเกิดว่าจะให้พูดกับคนเป็นร้อยเป็นพันพูดได้เลยแต่เวลาที่อยู่กับคนสองต่อสองถ้าไม่รู้สึกว่าสนิทจริงๆวันพุธจะไม่ค่อยพูดสักเท่าไหร่ ดังนั้นน่ะ อันดับแรกคนที่จะเป็นคนรักวันพุธเนี่ยจะเป็นคู่รักเนี่ยเข้าถึงตัวเขาว่ายากอยู่แล้วแต่พอเข้าถึงได้เนี่ยให้วันพุธสังเกตข้อหนึ่งคือ ตัวเองเนี่ยในธรรมชาติของตนเองแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่มักจะคิดวางแผนเรื่องการเงินการทองการค้าธุรกิจหรือแผนชีวิตต่างๆที่สร้างความมั่นคงใช่ไหม คนที่เป็นคู่รักของวันพุธเนี่ย แม้นในขณะเยาว์วัยหรือในขณะที่เริ่มต้นคบกันเนี่ย หากคิดหากพูดเรื่องชีวิตธุรกิจการงานการเงินอะไรคู่กันแล้วเนี่ย คนที่เป็นคู่รักวันพุธเขาสนับสนุนดีเขามีแนวคิด เขามีเขาเรียกว่าวิสัยทัศน์หรือการมองไปในข้างหน้าเห็นภาพอนาคตเรื่องของการเงินการทองธุรกิจร่วมกันคือพูดง่ายๆเป็นคนที่ชอบทำงานเอาการเอางานหาเงินที่เขาเรียกนะเป็นธรรมชาติเลยไม่ได้รู้สึกว่าโอ้จะต้องไปทำงานหาเงินเบื่ออย่างไรคือพูดง่ายๆเป็นคนชอบทำธุรกิจชอบค้าชอบขายหรือมีหัวคิดเป็นการวางแผนเหมือนกันบางคนนะที่เป็นคู่วันพุธอาจจะไม่ใช่คนค้าขายแต่ว่าชอบในสิ่งที่คนวันพุธเนี่ย คิดและวางแผนแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนอยู่เบื้องหลังถ้าเกิดว่าคู่รักคนวันพุธเป็นแบบนี้เนี่ย มันมีอนาคตที่จะก้าวข้ามจากความเป็นคู่รักมาเป็นคู่แท้ แล้วก็ยืนระยะยาวเป็นคนที่ครองรักในอนาคตได้ ดังนั้นคนวันพุธนะ อันดับแรกนะ รู้และเข้าใจตัวเอง ว่าเราอ่ะเป็นคนที่ชอบวางแผนโดยเฉพาะเรื่องเงินทองเรื่องธุรกิจ แล้วก็รู้และเข้าใจว่าเราจะต้องมอง คนที่จะเข้ามาเป็น คู่แท้ในอนาคตคือคู่รักปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญนะมาสำคัญที่ปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่เราคบเป็นคู่รักอยู่เนี่ยเขามองเรื่องของชีวิตธุรกิจการเงินการทองและความมั่นคงไปในทางเดียวกันหรือไม่ ถ้าในระหว่างที่คบเป็นคู่รักกันอยู่น่ะจะหนึ่งปีสองปีห้าปีสิบปีก็แล้วแต่น่ะ มันดูดูกันแล้วมันไปด้วยกันได้มันก็พร้อมที่จะก้าวข้ามจากคู่รักเป็นคู่แท้ได้ แล้วก็ยั่งยืนยาวนานแล้วก็ร่ำรวยด้วย นั่นคือลักษณะของคนที่พร้อมนะที่จะ คิดแล้วก็สร้างแล้วก็ทำแล้วก็สานต่อไปด้วยกัน ส่วนคนวันพุธคนไหนที่รู้สึกว่า อยากจะมีคู่แท้ก็ต้องเริ่มจากการที่เราอ่ะมีพลังเสน่ห์ก่อน คือการที่จะมีคู่แท้ได้มันต้องเริ่มจากมีคู่รักก่อนใช่ไหมการมีพลังเสน่ห์เป็นการดึงดูดเอาคนเนี่ยให้เข้ามาให้หลงไหลให้รักให้ชอบเราเป็นคู่รัก การที่มีพลังเสน่ห์มากๆเนี่ยอาจารย์ได้ปลุกเสกวัตถุมงคลสายเสน่ห์โดยตรงเข้าไว้แล้ว ซึ่งวัตถุมงคลสายเสน่ห์นี้เนี่ย จะดึงดูดให้คนอ่ะ รักหลงติดใจเห็นหน้าแล้วอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุย แล้วแต่ว่าเราถนัดในแบบไหนถนัดจะสวมใส่เอาไว้หรือถนัดที่จะห้อยเป็นจี้ใส่กระเป๋า เราเลือกได้ทั้งหมดเพราะวัตถุมงคลที่อาจารย์ทำมาให้นั้นใช้เสริมกันได้เราจะใช้ทั้งสองแบบก็ยิ่งมีเสน่ห์แรงคูณสองเวลาที่เราพกวัตถุมงคลนะนึกถึงอาจารย์เพื่อกำเนิดพลังแล้วนึกถึงคนที่เป็นคู่แท้ให้ดึงดูดนะให้เสน่ห์ดึงดูดคู่แท้เข้ามานี่คือเคล็ดลับที่คนเป็นพุทธควรจะรู้แล้วก็สามารถที่จะบูชาวัตถุมงคลที่อาจารย์ปลุกเสกเสน่ห์โดยตรงเอาไปเสริมพลังให้มีคู่รักที่เป็นคู่แท้ได้ในที่สุด